พี่ไปรอ แล้วส่งไอเอ็มพี่ไปรอโลโม่พักนึง แล้วก็ขี่
ก็เหมือนกินเหล้าปกติอะครับ แล้ว พอถึงเวลาที่ผู้ก่อเหตุเขานั่นเขากลับบ้านไป แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันนะ เออ แล้วพอสักพักเขามา ก็ทุกคนก็เหมือนปกติอะเขาเหมือนหยอกล้อปกติ แต่อันนี้เขาแบบเอาปืนมาจ่อยิงเลย ตรงนี้คือพื้นที่ผม คือเลิกงานก็มากินปกติครับ อันนี้แบบใครผ่านมาก็แวะกินแล้วก็ไปอะไรเงี้ยครับ ไม่น่าจะครับ เพราะว่า ผู้ก่อเหตุผมเพิ่งรู้จักกันเมื่อ4-5 วันนี้เอง แล้วผู้ตายคือเขา นานแล้วครับ ไม่เคยมาเลยครับ ใช่ครับ คือหลักๆเลย4-5 คนครับ
4-5 คน เออ
นั่งกินก่อน
คนยิงน่า กินน่าจะประมาณ4-5 ทุ่ม
คนยิงนี่มานั่งกินก่อนคนตาย
ใช่ครับ
คนตายมาที่หลัง
แต่คนยิง ใช่ครับ แต่คนยิงผมรู้จักเขา4-5 วันนี่เอง
แล้วคนตายทำงานที่ไหน
ไทยคาร์บอนครับ
ไทยคาร์บอน
พนักงานชั่วคราวไทยคาร์บอน
ไทยคาร์บอน เป็นคนยิง คนละที่เลยเนี่ยแล้วมันไป
แน่นอนครับ
เพิ่งมากินได้4-5 วัน หรือว่ายังไง
ไม่ได้มากินที่นี่ครับ คือว่ารู้จักกันครั้งแรกคือเขามากินที่นี่ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ไม่ได้มากินครับ คือก็รู้จักกัน4-5 วัน แล้วก็ล่าสุดก็มากินที่นี่
ข้าวดีแต่คือมันไม่หนีนะมันก็ยอมรับผิดนะ
แล้วก็นี่ไงก็ที่สันบอกแล้วก็แม่พี่อ้อพ่อพี่อ้อบอกว่าปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจผมก็เลยผ่อนเบาเพราะไอ้นุติวกับผมมาตั้งแต่บ้านแล้วว่า
แต่มันไม่หนีนะเมื่อกี้ไปที่ผา
ให้ใจเย็นๆ
เมื่อกี้ไปที่ผามันไม่หนีนะมันบอกว่า
จอดแล้วเดินอ้อมหลังผมสามคนผมนั่งกันอยู่ฝั่งนี้สามคน มันเดินอ้อมมาหาไอ้คนตายเลย จ่อเลย ปั้มกับมันพอยิงไอ้คนตายเสร็จ ผมก็โดดข้ามไอ้คนตาย มันล็อกปืนที่แขนมัน แล้วก็ดันมันลงไปข้างล่าง พอดันลงไปข้างล่างปุ๊บไอ้สองคนที่นั่งกินอยู่กับผม ตามไปดูผมบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยน้องตายเนี่ย ไม่ ปืนน่ะเนี่ยมันจะยิงน้องมึงเนี่ยมันพูดอ่ะมึงจะทำกูแต่กูขอยิงอีกที พี่อย่าทำผมจะขอยิงอีกทีขอยิงซ้ำอีกที มันตอนแรกก่อนตำรวจจะมามันยังไม่ไปมันก็นั่งอยู่บนรถ
ปกติแล้วมั้ย
กินจนแวะกันมาแล้วก็ไป
ถ้าบอกอาลืมไม่ได้
ครับ
ปืนตกอยู่ตรงหัวใจ
ใช่ใช่ลูกศร
ไม่รู้ไม่เห็น
ใช่อีโบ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 
แล้วสาเหตุที่ทำเรื่องอะไร
เหตุที่ยิงเพราะอะไรวะ
เมาครับ
หืม
เมาครับ
เมากินเหล้าเมาไปเลย
ไม่ได้ยิง
เขาว่าอะไรเราถึงได้โกรธแค้นถึงเราต้องยิงให้เขาตาย
จำไม่ได้
แล้วรับสารภาพไหมว่าเราเป็นคนยิง
รับสารภาพ
เรียกว่าแม่ตื่นขึ้นหน่อยเรียกพ่อพาไปมอบตัวหน่อยผมฆ่าคนตาย ก็บอกว่า เขาบอกว่าพาเขาไปโรงพักหน่อยเขาไปมอบตัวเขาบอก ก็ถามเขาเนี่ยแหละเขาก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเราไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน เราก็ขอโทษ ที่เราไม่เคยรู้ว่าลูกไปทำอะไร แต่เขาก็ไปรับไปส่งแฟนเขาทำงานเราก็ไม่เคยรู้ไง มันกลับมานั่นแหละมันเรียกว่าแม่พาไปโรงพักหน่อยไปมอบตัวบอกเรียกพ่อด้วยบอกกูจะไปยังไงกูก็ไปไม่ถูกก็บอกเงี้ยอยากขอโทษอยากขอโทษพ่อกับแม่ไม่เคยรู้เรื่อง อยากขอโทษค่ะ ที่ลูกทำลงไปเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรกันมันออกไปสักพักหนึ่งมันก็ยังไม่ได้ทำงานมันก็อยู่กับหนูนี่แหละค่ะ
อ้าวยังไม่กลับอีกเลยเนี่ย มาแม่หัวข้าม ยังไง
โรงพยาบาลพิเศษหรือโรงพยาบาล
ไม่เอากล้องไม่เอา
แล้วเอาเจทุกกล้องไปปิดไว้หน่อยได้ไหม
เอ้ยให้เจทุกกล้อง
ไม่มีจรรยาบรรณแพทย์เลยโอ้โหทำงาน
มาไหน
หมอ